Hi หยกนะคะจาก YouTube Page Charcoal Tofu ค่ะ วันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่บ้านเราใช้เราชอบมากๆ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเจลสมุนไพรสูตรเปปเปอร์มินต์ของทางแบรนด์วิทยาศรมนี่เอง ก็คือตัวเนี้ยเล่าก่อนเลยว่าความดีงามของเขาเนี่ย คือเขาอ่ะได้รางวัลอมรินทร์ Baby and Kid ปี 2020 ในสาขา The Best Herbal Product for Baby นะคะ ซึ่งเป็นแบบ Editor Choice นั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยเขามีสารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติทั้งหมด 4 อย่าง ก็คือมีเปปเปอร์มินต์มีว่านหางจระเข้ใบบัวบก แล้วก็ดอกคาโมไมล์เราอ่ะใช้แทนมหาหิงเลย เพราะว่าเหมือนแบบมหาหิงรุ่นโบราณอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นขวดแล้วก็เอาสำลีจุ่มใช่ไหมแบบบางทีมันก็จะไม่สะดวกเพราะว่าแบบเลอะเสื้อผ้าบ้างแบบกลิ่นก็ไม่ได้แบบชวนดม แต่เนี่ยคือกลิ่นดีมาก แล้วเนื้อก็แบบสัมผัสดีมาก เดี๋ยวเรากดให้ดูเลย เนื้อเป็นเนื้อเจลนะคะ เป็นสีขาวแบบพอทาลงไปอย่างเงี้ยเขาจะให้ความรู้สึกเย็น จะทำให้น้องเนี่ยสบาย เพราะว่าแบบความเย็นของเขาเนี่ยแหละก็จะทำให้แบบลดอาการท้องอืดบำรุงผิวด้วยช่วยทำให้น้องผ่อนคลายอะไรประมาณนี้ แล้วก็นอกจากนี้คือเขาอ่ะมีแบบเป็นเซตเยี่ยมคลอด หรือว่าเซตคุณแม่มือใหม่ที่แบบจะเตรียมคลอดแล้วเนี่ย ก็คือสามารถซื้อเซตเนี้ยทั้งเซตได้เลย ก็คือเป็นเซตแบบนี้ กล่องน่ารักมาก เดี๋ยวเราให้ดูนี่ ข้างในนะคือเขาก็มีแบบเหมือนอุปกรณ์ คือพร้อมเลยคือซื้อกล่องเดียวแล้วจบสามารถแบบไปคลอดได้เลย อย่างแรกเลยเนี่ยเขาอาจจะมีแบบตัวที่เราโชว์ให้ดูก็คือตัวนี้นี่แหละ ตัวเดียวกันอยู่ในกล่องหนึ่งกล่อง แล้วก็จะมีมหาหิงที่เป็นแบบลูกกลิ้ง อันนี้ก็คือเหมือนช่วยลดปัญหาเหมือนกัน ตอนแรกที่เราบอกว่าใช้แบบสำลีจุ่มอ่ะ ก็คืออันนี้ไม่ต้องจุ่มอันนี้สามารถแบบกลิ้งไปบนท้องน้องได้เลย อันถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแบบแอลกอฮอล์พวกแบบเช็ดสะดือเช็ดแผลต่างๆ น้องแรกเกิดเนาะก็คือมีแล้วเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งเป็นเบตาดีน มีมาพร้อมให้เลยสำหรับแบบเกิดมีแผลมีอะไรทาแบบสะดือก็ทาได้เลย ตัวต่อมานะคะจะเป็นน้ำเกลือของเขาซึ่งน้ำเกลือตัวนี้เราสามารถเอาไว้เช็ดตาน้องได้ ก็คือแบบสะดวกมากๆ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยเนี่ย ถ้าเกิดน้องมีอาการแบบฟืดฟัด หรือแบบคันจมูก หรือแบบหายใจไม่สะดวกเนี่ยเขาก็มีน้ำมันยูคาลิปตัสมาให้ด้วย ซึ่งแบบสะดวกมากๆ ตอบโจทย์มากสำหรับคุณแม่คนไหนที่แบบว่ากำลังมองหาเซตเตรียมคลอดเนี่ย ก็คือตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆ หรือว่าแบบเราอ่ะไม่ได้คลอดเราก็สามารถซื้อไปฝากคุณแม่ๆที่กำลังจะคลอดได้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอการรีวิวของเรา ฝากไปกดติดตามช่อง Charcoal and Tofu ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ